โอเคครับผมหวัดไม่ดีทุกคนนะ ตอนทักทายผมก็อย่าพูดว่าหวัดดีเลย เพราะว่าหวัดมันไม่ดี เดี๋ยวติดโคโรนา โอเคครับผม สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ShimaNori นะครับผม โอเค จะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น SAARAAi อยู่แล้วฮะ โอเค วันนี้ผมก็จะมาสอนการ เอ่อ เอาอวตารจาก VRoid ใส่ Unity นะ แล้วก็เอาลง VRChat โอเค อุปกรณ์ที่ต้องมีนะ ก็ต้องมี VRoid Studio นะ ก็จะทิ้งไว้อยู่ใต้ description นะ แล้วก็อย่างที่สองก็คือ Unity อ่ะ อันนี้คือขาดไม่ได้ อันนี้คือ Unity สองพันสิบแปด นะ โอเค คืออันใหม่นั่นแหละ เพราะว่า VRChat มันอัปเดต อย่างที่สอง เอ้ย ไม่ใช่ อย่างที่สาม ก็คือ VRChat เอส ดี เค สอง ทำไมต้องสองอ่ะ คือโหลด VRChat เอส ดี เค สอง นะครับผม อย่าไปโหลดในสามนะ เพราะว่าเห็นเขาบอกมาว่าเขาไว้สำหรับสร้างโวโอเค นั่นแหละ แล้วก็อีกอันหนึ่ง ลืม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  คือ VRM ตัวนี้นะ โอเค อย่างแรกคือเอาอวตารจาก เอ่อ VRoid มาก่อนนะ เราจะเอาอวตารจากข้างบนนี้ก็ได้นะ มาปรับแต่งอะไรนิดหน่อยก็ได้ หรือว่าจะสร้างเองก็ได้ คือจะทำทรงผมเอง จะทำอะไรเอง ทำได้หมด โอเค ส่วนผมจะเอาตัวจากข้างบนก็แล้วกัน อ่า โอเค พอได้อวตารที่อยากได้นะ สมมติทำเสร็จหมดแล้วนะ ไม่ไม่เสร็จหรอก อยากแต่งตา อยากใส่ตา <laughs> ขอใส่หน่อย ไม่ไหวแล้ว โอเค ขอใส่ตาแป๊บหนึ่ง คือไอเราอ่ะจะดาวน์โหลดตา หรือไม่ก็เอาไปใส่เองก็ได้นะ จะดาวน์โหลดตาแล้วเอาไปใส่เอง หรือไม่ก็คือจะทำใน VRoid ก็ได้แหละ ก็โอเค ถ้าใครดูจากตาก็น่าจะรู้นะว่าเป็นใคร ไม่หรอก ไม่รู้อะ เพื่อเลย โอเค พอเราแต่งอะไรเรียบร้อยเสร็จหมดแล้วนะ ก็เข้ามาที่คำว่า Camera หรือไม่ก็ไอตัวด้านขวาสุดนะ โอเค คลิก แล้วก็ Export Export ลง Lecture แล้วก็กดโอเค แล้วก็หาที่เซฟเอานะ คือคุณจะเซฟไปไหนก็เซฟเลย โอเค พอเซฟ พอเซฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ก็กดปิดไปเลย แล้วก็เข้าที่ Unity นะครับผม แล้วก็สร้างไฟล์มาเหมือนเดิม นั่นแหละ โอเค เราก็เอ่อเอา VRChat เอส ดี เค เนี่ย ตัว สองพันยี่สิบ อ่ะ โอเค ก็ลากไปใส่เลย โอเค พอพอ เอส ดี เค ลงแล้วใช่ไหม เราก็ล็อกอินเหมือนเดิมนะ โอเค โอเค แล้วเราก็เอาตัว VRM VRM ของเราเนี่ย อ่ะ เอา คือเราโหลดมาใช่ไหม เราจะได้ไฟล์เป็นไฟล์ zip มานะ เราก็กดแตกไฟล์ออกมาเลยนะ แล้วก็ อ่า มันจะมีสองอันเนี้ย โอเค มันจะขึ้นมาสองอัน เราเอาตัวชื่อยาวๆอ่ะ หาตัวชื่อยาวๆเอาก็ port ลงมาเลย มัน port แป๊บเดียว มันใช้เวลา port ไม่นานนะ โอเค พอ port เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เข้ามาตัว ตอนแรกอ่ะ มันไม่มีคำว่า VRM ตรงนี้ใช่ไหม พอเรา port ลงมันจะมี VRM ตรงนี้ อ่า กดเข้าตรง VRM ตรงนี้ แล้วก็มาที่ VRM ศูนย์จุดห้าห้าศูนย์ แล้วก็กด import ลงเลย แล้วก็หา เอ่อ ไอตัว อวตาร จาก VRoid นะ ก็เอามาใส่ คือไอตัว อวตารจาก VRoid เนี่ย เราจะได้ไฟล์มาเป็น VRM ใช่ไหม ที่แบบว่าหาอวตารของ VRM ที่เราเซฟไว้นะ ก็ กดคลิกที่อวตาร แล้วก็เราก็เซฟไป อ่า โอเค แล้วก็รอสักครู่ โอเค พอเรา port เสร็จแล้วใช่ไหม เราจะมีอวตารตรงนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เอาอวตารใส่ไปเลย นะ โอเค ก็ปรับเป็นศูนย์ ปรับเป็นศูนย์ ปรับเป็นศูนย์ อ่ะ โอเค คือ ไอ้ที่เราทำอยู่เนี่ย คือแบบที่หนึ่งนะ ไอ้แบบที่สองก็คือเอาไปใส่ใน Blender แล้วก็เอามาใส่ใน Unity อ่า โอเค อันนี้คือแบบที่หนึ่งก็คือเอา VRoid มาใส่ Unity เลย อ่า ก็ตัวสีมันก็จะเหมือนดินน้ำมันนิดนึงก็ทนทนเอานะ <laughs> โอเค คือถ้าไม่อยู่ที่สว่างก็จะเหมือนดินน้ำมันนิดนึง แต่ถ้าอยู่มืดๆหน่อยก็ เหมือนดินน้ำมันแน่นอน โอเค กดคลิกที่ตัวอวตารนะครับผม แล้วก็เข้ามาตัว VRM เหมือนเดิม แล้วก็กดไอตัวด้านล่างสุดนะ โอเค ติ๊กตรงนี้ออก อ่า แค่นี้แหละ แล้วก็ เซฟไป โอเค พอ อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม แล้วก็กดโอเคไป อ่า แค่นี้คือเรียบร้อยแล้วนะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอเค เอาตัว กด W ออก เราจะเหลือ W VRChat นะ โอเค ตัวอวตารเราผมตั้งชื่อไว้ W เฉยๆอะโอเค แล้วก็แค่นี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เราก็ทำเหมือนเดิม build คือแบบสร้างมันมา โอเค กดสร้างมาเหมือนเดิมนะ คือแบบ เหมือนการทำอวตารทั่วไปนะ ก็โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ไม่ชอบรูปก็เปลี่ยนเปลี่ยน แล้วก็ตั้งชื่อ โอเคนะครับผม ก็จากนี้มันก็จะเข้าไปในตัวของ VRChat นะครับผม ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมก็ต้องไปทดสอบอวตารนิดนึงนะ ก็โอเค เดี๋ยวเจอกันใน VRChat นะครับผมอ๋อแล้วผมลืมบอกอีกอย่างนะ ก็คือบางคนนะผมที่แบบว่า บอกผมมาว่า อยากจะเต้นแบบเต็มเพลง อ่า คือแบบว่าถ้าเรา เอา ไอ้พวกท่าเต้นเนี่ยใส่ตรง emote ใช่ไหม ไม่จะเป็น emote หนึ่งถึง emote ที่แปดนะ ก็คือมันจะเต้นได้แค่หนึ่งนาทีนิดๆนะครับผม ก็ถ้าใครอยากเต้น แบบว่าอยากเต้นเต็มเพลงอะไรพวกเนี้ยเราก็ต้องไปใส่ในชิป F คือมันยุ่งยากมาก ผมก็เลยแบบว่าผมก็ยังสอนไม่ได้เหมือนกัน ว่าผมก็ยังไม่ไม่ได้ทำคือแบบว่าไม่ได้ทำมันนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมก็รอเพื่อนผมมาสอนก่อน เดี๋ยวผมก็มาสอนให้อีกทีนะ คือโอเค ก็รอไปสำหรับ อี พี สาม อันนี้ผมก็จะเป็นเอาอวตารจาก VRoid ไปใส่ Unity แล้วก็เข้า VRChat นะครับผม โอเค ไปเจอเจอกันที่ VRChat นะครับผม โอเค เราเข้าเกมมาแล้วนะ ก็ โอเค หาอวตารกัน เอ่อ ฮะ โอเค นี่ไง อ่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเดินไปหากระจกก่อน โอเคนะครับผมก็ โอเค อวตารนี้เราก็ได้แล้วนะ คือสีมันก็จะเหมือนดินน้ำมันนิดนึง <laughs> ดูแสงสิ แสงนี่มันอะไรกัน แล้วไม่มี Dynamic Bone ด้วยนะครับผมก็โอเค คือใครอยากใส่ Dynamic Bone ก็หาใส่นะครับผม ส่วนอวตารตัวนี้ที่แบบเรา port ลงเนี่ยมันมีหน้าตามาให้อยู่นะครับผมก็คืออ่าชิป เอฟ ห้า ถึง เอฟ แปด มั้งถ้าจำไม่ผิด โอเค ก็ คลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วผม ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ที่สี่นะครับผมในการสอนสร้าง นะครับ ก็ อี พี ที่สี่ก็ น่าจะเป็นพวกแบบ อ่าเต้นแบบเต็มเพลงนะ ก็นั่นแหละนะครับผมก็โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า See you again ครับผม โอเค บ๊ายบาย